วันก่อนไปทำธุระแถวหลานหลวงค่ะ เสร็จแล้วเลยหาร้านสำหรับมื้อเย็นทาน มาเจอร้านนี้ใน Google Map ค่ะ คะแนนดีมากเลยอะต้องแวะลองซะหน่อย สั่งอาหารมา สาม อย่างค่ะ เริ่มที่สามชั้นทอดน้ำปลานะคะ ชิ้นใหญ่พอดูแล้วกรอบมาก กรอบนอกนุ่มใน ทอดมาได้แห้งมากๆเลย น้ำจิ้มมีให้ สอง อย่างนะคะ คือซีอิ๊วดำหวานกับน้ำจิ้มแนวซีฟู้ด อันนี้เด็ดมากแซ่บเลยอะเอามาราดรวมกันนะ ยิ่งเด็ด จานที่ สอง สายบัวผัดกะปิกุ้งค่ะ หอมกะปิแบบเบาๆนะคะ ใส่บัวนุ่มๆ กุ้งสับมาเป็นชิ้นเล็กๆ รสเค็มเบาๆ นัวๆ เผ็ดอ่อนๆ อร่อยมากค่ะ เมนูสุดท้ายต้มกระดูกอ่อนใบชะมวงค่ะ น้ำแกงเปรี้ยวๆ เผ็ดหน่อยๆ ซดน้ำแล้วตื่นมากอ่ะ กระดูกหมูก็อ่อนมาก คนฟันไม่ดียังแทะได้เลยนะคะ กินเสร็จต้องปรบมือให้ค่ะ เพราะอร่อยทุกจานสมคะแนนรีวิว